สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยไหมครับเวลาแต่งภาพแล้วยิ่งแต่งยิ่งเละ จนบางครั้งอยากจะย้อนกลับไปในเวอร์ชั่นก่อนหน้า แต่ก็ใช้เวลานานเกินกว่าจะย้อนกลับไปได้ ซึ่งเราจะมาแก้ไขปัญหานี้กันครับ Photoshop สามารถให้เราย้อนกลับไปได้ถึง หนึ่งพัน State เลยทีเดียว ซึ่งฟังก์ชันที่ผมว่านั้นคือการเก็บ History ของ Photoshop นั่นเอง ที่มุมบนขวาของจอเพื่อนๆจะเห็นลูกศรเล็กๆ ให้คลิกไปเลยครับ แล้วเราจะเห็น History ทั้งหมดที่เราปรับแต่งรูปภาพไป จากรูปปัจจุบันผมสามารถย้อนกลับไปในเวอร์ชันก่อนหน้าได้ตามความต้องการและรวดเร็ว ทำให้ทำงานได้เร็วมากขึ้น ฟังก์ชันเก็บ History ในการแก้ไขนี้ เราสามารถปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน State ซึ่งมีวิธีการปรับค่า History State สามารถทำได้ดังนี้ ให้ไปที่ Edit Preference จากนั้นคลิกที่ Performance ให้ปรับค่า History State ให้เป็น หนึ่งพัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเทคนิคที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ คอมเมนต์ และ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ